เดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยเรื่องกันเรื่องเครื่องสแกน รถยนต์ครับ เครื่องสแกนคืออะไร เครื่องสแกนคือเครื่องมือวิเคราะห์ ปัญหาตรวจสอบ อาการผิดปกติต่างๆของรถยนต์ มีด้วยกันหลายแบบนะฮะ โดยการเชื่อมต่อโดยใช้ ปลั๊กที่พ่วงต่อเข้ากับรถยนต์ที่เชื่อมไปยังกล่องควบคุม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของอุปกรณ์รถยนต์คันนั้นๆนะฮะมันก็รุ่นถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นของใครของมันปลั๊กใครปลั๊กมันแต่ละรุ่นของแต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นปลั๊กรวม โดยส่วนมากนะเป็นเขาเรียกว่าปลั๊ก OBD 16 พิน อย่างนี้นะครับ ดังนั้นก็มันก็เลยมีเมื่อก่อนไม่มีฮิตขนาดนี้เครื่องสแกนเพราะราคามันสูงมันแพงมาก ก็ ช่วงหลังๆมาก็เลยมาออกมาสู่ท้องตลาดส่วนมากแล้วมันจะอยู่ในศูนย์ บริการใหญ่ๆนะครับที่มีได้เพราะราคาหลักแสน แล้วคราวนี้ จะบอกคือตอนนี้ การเชื่อมต่อ เอานี้ก่อนเอารุ่นของมันก่อนมันมีหลายตัวหลายแบบอย่างมุดอย่างนี้ ราคาก็แตกต่างกันอย่างนี้เป็น แบบเสียบปลั๊กอันนี้มันอยู่กับรถยนต์นะฮะ OBD แล้วก็จำต่อปั๊บ มันจะมีไฟ เลี้ยงที่ตัวนี้แล้วก็อันนี้คือระบบบลูทูธคือต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็โหลดแอปไอ้ OBD มาเครื่องยนต์มาแล้วก็เชื่อมต่อเข้าหากัน กับโทรศัพท์มันก็จะไปลิงก์ที่หน้าจอโทรศัพท์ว่าตัวไหนเสียตัวไหนวิเคราะห์แล้วก็สามารถ ไอ้ตัวนี้ก็สามารถลบหลอดไฟโชว์ได้อ่านค่าสดคือค่าการทำงานของรถยนต์ของเครื่องว่ามันมีอากาศเข้าเท่าไหร่บูตอัดเท่าไหร่ความร้อนเท่าไหร่ประมาณนี้วัดรอบเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่วิ่งกี่กิโล มันก็ช่วยได้นึงนี่ราคาถูกหลักร้อย นะ แล้วก็มีแบบหน้าจอในตัวคือประมาณนี้อันนี้ถึงถูกเลยหลักพัน แล้วมันก็จะมีแพงกว่านี้มาก็มีหลายยี่ห้อแบบของร้อนก็มี X431 ก็แพงขึ้นมาหลักหมื่น มันก็จะมีโปรแกรมอยู่ในนี้ และอีกตัวหนึ่ง ชุดหนึ่ง แบบนี้ ใช้เชื่อมต่อมันกันมีสายก็แพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง จะพ่วงต่อกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก นะเพื่อไปแสดงผลที่หน้าจอในคอมนั้น ที่ทำเกือบผมเกือบมีปัญหานะฮะตัวนี้ คือเดลพายมันจะมีหลายรุ่นเดลพายบ้างมี VCM บ้าง แล้วไอ้ วีเกอร์ที่จะเป็นระบบบลูทูธนะฮะมันก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ผมก็มีแค่นี้ปัญหาคือ ที่มีปัญหาคือ เริ่มแรกเลยอ่ะ ผม ตอนนั้นมันก็มีคนมาบอกมีของ อย่างนี้คือราคามันไม่แรงเพราะมันราคามันสูงมันก็ไม่กล้าซื้อ ก็ซื้อมาปรากฏว่ามันพร้อมโน้ตบุ๊กมันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ผมก็ ก็ทำการมีคนติดต่อให้ไปลงโปรแกรมใหม่เป็นอัพอันนี้ไอตัวนี้มันเป็นปี 2013 กับ 2014 ซึ่งหัวอ่านมันเสียดูเช็คมาหัวอ่านมันเสีย ลงโปรแกรมมันเสียก็เลยไป จัดการไปลงโปรแกรม 2015 ใส่แล้วก็ดึงซื้อตัวนี้มาอีกเครื่องนึง ไอเครื่องนี้ก็ลบทิ้งไปแล้วคือมันใช้ไม่ได้โปรแกรมไม่มีมีแผ่นมามันก็เข้าไม่ได้ไม่มีเขาเรียกอะไร ไอ keyword อะไรทุกอย่างแหละผมก็ไม่รู้ค่อยรู้เรื่องคอมพิวเตอร์อะไรหรอก แล้วมาไว้ปรากฏว่าคอมมันล่ม พอคอมมันล่มปุ๊บ หน้าจอมันล้มหมดผมก็ไม่รู้เรื่องคอมไง ก็ให้แฟนไปทำไปถามร้านคอมปรากฏว่าร้านคอมก็บอกว่า ต้อง อะไรต้องลง Windows ใหม่ แฟนเราบอกว่าไอ้อะไรนะ Windows มันล้ม แฟนผมก็บอก Windows เอ้าผมก็เอ้าล้มก็จับตั้งสิมันจะได้ไม่ล้ม ก็เลยโดนไปหนึ่งประเทศนะฮะ คราวนี้ปัญหาคือพอลง Windows ใหม่ปุ๊บมาเนี่ย ร้านที่ว่าลงโปรแกรมลงคอมไอ้ลง Windows ผมเนี่ย เขาไม่ถนัดเรื่องไอ้อุปกรณ์นี้รถยนต์ไงเขาไม่รู้ แล้วนี้เขาบอกว่าผมต้องการดึงข้อมูลเก่ามาที่ว่า มันล้มไปอ่ะของชุดเนี้ย ปรากฏว่าไอ้เราก็รู้อยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยมันราคามันสูงมันจะมีการ safety อยู่แล้วคือว่าการก๊อปปี้ ซึ่งไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับมัน แต่ปัญหาคือปัญหาก๊อปปี้คือพอมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะโดนผมก็โดนมองในแง่ไม่ดีว่า ผมจะก๊อปปี้งานไปขายหรือเปล่าประมาณนี้ซึ่งว่าผมก็ไม่โง่พอนะคือของราคาสูงเนี่ยมันยังไงต้องมี safety อยู่แล้วไม่งั้นก็เกิดท้องตลาดแล้วถ้าไม่ safety ไว้ซึ่งมันต้องมี keyword อะไรสักอย่างอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องคอมผมถนัดงานพวก manual ตรงนี้ ไอ้งานนี้ผมจะไม่ยุ่งผมจะให้แฟนจัดการเลยไปลงอะไรมานั้นเสร็จตึ๊บ ปัญหาคือไอ้ร้านนั้นเขาถามว่า เอาจะต้องการกู้เลยคืน ผมเขาบอกเอามันก็ไม่รู้เนาะ ผมก็บอกไอ้เนี่ยขอเดียวพายไหมเดียวพายก็บอกมีมันไม่มีหัวข้อไงพอล้มไปแล้วปุ๊บมาดึงขึ้นดึงกู้ขึ้นมาผมก็เลยบอกเอางี้อะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์เอาขึ้นมาหมด มันเผอิญมันติดไอ้ชุดนี้มาด้วยเป็นปี 2013 กับ 14มันขึ้นมาด้วยหน้าจอปุ๊บ แล้วพอดีพี่ในของพี่จลาเขาขายมาเขาเข้าผมก็ไปเชื่อมต่อให้เขามาดู ปรากฏว่ามันมีปี 2013 14เขาเห็นก็ปุ๊บอ้าว เหมือนกับว่าผมมาไปก๊อปปี้งานแล้วเอาไปลงโปรแกรมทับอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมทำคอมไม่เป็น ผมจะเล่นเพราะจุดที่ว่าผมต้องการใช้อะไรผมจะเล็งแค่นั้น ทำแค่จุดนั้นผมจะไม่วุ่นวายอย่างอื่นแล้วโน้ตตัวนี้ผมก็ไม่ให้ลูกเล่นด้วยเพราะว่าผมต้องใช้งานผมการพลาดไงสุดท้ายมันก็พลาดจนได้ นะตอนแรกมันแบตเสื่อมเนี่ยผมซื้อแบตไปก้อนหนึ่ง 2,000 กว่าบาท ไว้มาไอ้ชุดนี้โหหลักหมื่นแล้ว อันนี้พี่เขาเพิ่งลงให้ใหม่ เห็นบอกให้แฟนนั่งคุมอยู่ลงอยู่ผมก็ผมยุ่งงานเกียร์ทั้งวันเลยไม่มีเวลา ก็เลย ในปัญหาผมก็กลัวผมมองในแง่ไม่ดีไง ว่า ขโมยซีนประมาณนี้ผมคือไม่ใช่นิสัย อยู่แล้วงานแค่นี้ผมก็ปวดหัวพอแรงแล้วครับงานกูงานเกียร์นี่ก็โอ้โหเต็มครับไอ้เนี้ยว่า มีมาแค่นี้ผมก็ปวดหัวแล้วไอ้พวกนี้ผมจะไม่ค่อยยุ่งแล้วไม่จำเป็นผมไม่ค่อยใช้ เพราะว่าผมอ่านไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษ ผมตกอังกฤษด้วย ต้องคอยอ่านทีละตัวแปลทีละตัวเพราะผมไม่ได้เรียนมาแต่ว่าถามว่ามันก็ต้องรู้ถ้ามันไม่รู้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ถามว่ามันสำคัญไหมมันก็ มันไวเอาง่ายมันคือมันไวมันสามารถเชื่อมต่อปุ๊บเรารู้เลยไอ้ตัวนี้เสียตัวนี้เสียแล้วก็แก้ตรงจุดนะฮะ แก้ตรงจุดปุ๊บมันก็ไวขึ้นแต่ถามว่าถ้าเกิดไม่ใช้เลยได้ไหมมันก็ได้ มันก็ต้องเหมือนกับ อาคารตึกอาคารอะมีลิฟต์ ไม่มีอาคารไหนมีลิฟต์และไม่มีบันได มันก็ต้องมีทางลงทางอื่นถ้าเกิดลิฟต์เสียขึ้นมาก็ต้องมีทางลงทางอื่นอันนี้ก็เหมือนกัน เครื่องยนต์ก็เหมือนกันถ้าเกิดมันไม่มีตัวนี้ จะเข้าไปตั้งค่าอะไรไหมได้ไหม มันก็ต้องมีทาง แต่ผมหาทางไม่เจอแค่นั้นเอง แต่ก็พูดตามหลักแล้วก็ที่ทำมาก็ไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้นะที่ว่าตั้งค่าคือสมมติผมจะที่งานผ่านเพราะระบบเมนวล อันนี้คือดูเฉยๆว่า เมื่อมันอย่างนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยจะซื้อของแพงไงมันมีแพงกว่านี้อีกคือว่า มีคนมาพ่อค้ามีเมียมาแบบ ยังไงอะ มาประหลาะจีบคือว่าจะเอาเครื่องให้ผมฟรีๆด้วยนะ ซึ่งผมก็อ่านเกมบอกว่า ของฟรีไม่มีหรอก คือเขาก็ให้ฟรีแหละคือให้ผมมาปุ๊บถ้าผม โอเครับ ผมก็ต้องเหมือนกับกลายเป็นติดหนี้บุญคุณกัน แล้วคราวนี้ ผมก็ต้อง มันเหมือนกับว่าเป็นการเป็นตีตลาดให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคือการตอบแทนนะของฟรีไม่มีหรอก ไม่ต้องเอาอะไรมากถ้าผมเอ่ยปากพูดมาเนี่ยตอนนี้คือเขาจะพ่อค้าเขาจะเล็งมาหาผมเยอะคือว่าจะจับจุดถูกว่าผมนั้นมีคนติดตามเยอะตามดูพฤติกรรมเยอะว่า เดี๋ยวไปแอบหนีมีกุ้งมีกิ๊กอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เอ้ยไม่ใช่คือจะดูงานเพราะงานสมมติว่าผมจะเปิดเผยผมจะเผยแผ่ผมจะออกสื่ออย่างเงี้ยมันมีประโยชน์ตรงไหนก็จับไปจำไป คือผมก็ไม่ค่อยห่วงวิชา อ่ะมันก็ถามว่าวิชามันได้มาก็เหนื่อยยากมันก็ยากเหมือนกันแต่บางที ก็ไม่รู้สิผมไม่อยากให้ตายตามตัวไปคนเราไม่แน่ไม่นอนนะครับ นี่คือที่ปัญหาคือถ้าเกิดผมจะเจาะตลาดเนี่ยถ้าผมจะทำเป็นธุรกิจเงี้ยเป็นพ่อค้าเงี้ยมันทำได้ แต่ผมไม่ชอบผมไม่ชอบแนวไม่ใช่แนวผมไม่ใช่พ่อค้าผมชอบบูบูงี้ ทำเขาเอ่ยปากคำเอาไม่ต้องเอาอะไรเยอะเอาแค่ตัวเนี้ย เนี่ยแหละ ไอ้327ตัวเนี้ย อ่ะไม่ต้องเอาอะไรมากหรอก ราคาหลักร้อยเนี่ย วันหนึ่งมีลูกค้าที่คนขับรถโทรมาถามผมเพราะติดตามผมใน YouTube เนี่ย ว่าอาการไฟโชว์อย่างนี้ไฟเพราะเหตุใด ผมไม่รู้นี่ผมบอกงั้นคุณช็อตทั่วได้ไหมผมมีวิธีช็อตทั่วแล้วก็ช็อตไม่ถูกก็ช็อตอย่างอื่นกระจายงานเข้าเขาก็ไปกา แล้วแค่ผมเอ่ยปากว่าเอาตัวเนี้ยหาซื้อตัวเนี้ยหลักร้อยเนี่ยซึ่งมัน ไม่กี่บาทหรอก สำหรับเศษเงินพูดง่ายๆมีติดรถไว้ โทรศัพท์มือถือรุ่นที่มี option Android แล้วก็ได้โหลดแอปมาเชื่อมต่อมีวิธีการเชื่อมต่อ พอมีปัญหาไฟโชว์คุณเสียบปุ๊บมามันจะบอกรหัสขึ้นมา แล้วถ้าบอกรหัสผมรู้ว่าอันนั้นคืออะไรอย่างนั้นมันก็จะง่ายขึ้น แค่บอกแค่นี้ปุ๊บเขาก็จะแห่ซื้อตัวนี้ ไม่ใช่หลักร้อย หลักพัน คือขายได้เป็นหลักพัน นะครับก็คูณเข้าไปเป็นเงินกี่บาท ถ้าจะเอ่ยปากสักคำนึงมีตัวนี้ไว้นะอันเชื่อมต่อเนี่ยคือมันเป็นธุรกิจค้าขายผมไม่อยากไปยุ่ง มันปวดหัวแค่งานเราทำหน้าที่ของเราดีพอแล้วผมไม่ใช่พ่อค้า มันซึ่งมันบางทีมันก็การเข้าใจผิดอ่ะ มันก็ไม่ค่อยดีต่อผล กระทบ ต่อสายตาโดยรวมเท่าไหร่ นะผมเกิดเอ่ยปากบอกเฮ้ยเนี่ยโอ้ยช่างโอนะแม่งก๊อปปี้งานอะไรพวกนี้ไปขายอะไรเงี้ยมันก็เสียเต็มเลย ซึ่งทั้งๆที่เราไม่ได้รู้เรื่องโยอิเนเลย นะ ซึ่งมันก็ต้องมีการแก้ตัวแก้ข่าวก่อนต้องถามว่าต้องแก้ข่าวไหมว่า มันไอ้ไงอย่างนี้มันต้องแก้ เพราะเราไม่ได้ทำเราไม่รู้ ผมคนตรงๆอยู่แล้วมา คือถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกคนตรงอยู่แล้วผมไม่เคยสนใจเท่าไหร่ คือผมไม่พ่อค้าถ้าผมถามถ้าจะเป็นพ่อค้านะ ทำได้นะ หาอุปกรณ์แล้วชิ้นมาเนี่ยบอกอย่างนี้ดีอย่างนี้เสนอปุ๊บไปเนี่ยคนที่เขาติดตามผมในสมมติในยูทูบเงี้ยเป็นล้านคนอย่างเงี้ย เมื่อคืนเข้าไปดูยอดอะไรยอดวิวดูได้2 ล้านแล้ว2 ล้านคือเขาติดตามงานผมเนี่ยติดตามคือผมมีประโยชน์นี่มีประโยชน์ที่ไหนเขาติดตามอ่ะแล้วผมบอกว่าอันนี้ดีมีติดรถไหมนะ เขาก็ซื้อที่ไหนช่างโอซื้อที่ไหนแต่ถ้าผมเอ่ยปากซื้อที่นี่คนนี้เบอร์นี้คนนั้นจะขายได้ แบบที่ว่าเทน้ำเทท่า แล้วพอราคาไม่แพงไม่สูงคือเขามีกำลังซื้อเขาก็ซื้อได้แต่ถามว่าจำนวนปริมาณมาก จำนวนปริมาณมากก็คุณก็นับยอดไปดิ มุดชิ้นนึงกำไร200อย่างเงี้ย200 100คนเท่าไหร่พันคนเท่าไหร่หมื่นคนเท่าไหร่ คือผลิตไม่ทัน นั่นคือปัญหา คือการเข้าการเจาะตลาดตีให้ตรงจุด พ่อค้าก็เล็งหาการค้าขายก็ต้องเล็งจุดไหนตลาดอะจุดรวมอะ แบบลงทุนน้อยไม่ต้องโฆษณา มีคนการันตีให้ มีหลายคนมาอยู่ผมเฉยๆผมไม่เอาผมไม่ยุ่งเกี่ยว คือคุณก็มีเทคนิคไป แต่ผมบอกอะถ้าอันไหนดีผมก็ว่าดี อันไหนไม่ดีผมก็ว่าไม่ดี ก็ทนตรงๆอยู่แล้วผมก็ไม่ซีเรียส แต่อย่างเงี้ยอันนี้มันผิดพลาดคือว่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่โทษเขาว่าเขาเอาของจีนมาขายผมนะ ผมก็ซื้อมาแล้วคือผมก็ไม่โทษคือโอเคกันแล้วก็ไปวิชารู้ไป เรารู้ไปว่าอันนี้ใช้ไม่ได้นะอย่างงี้มันแตกต่างสีสันแตกต่างแกะภายในดูแล้วผมแกะเลยนะมาแล้วผมแกะเลยมันผิดกันตรงไหน มันไม่เหมือนกัน ไอ้ตัวนี้มันจะมีสองชั้นคือไอ้ตัวนี้มันสามารถเข้ากับ10ล้อได้ มีทักโดยเข้า10ล้อคือรองรับ24โวลต์ไอ้นี้มันปี2013 14นะในโปรแกรมมันอยู่นี่ ซึ่ง มันเข้าอะไรไม่ได้เลยมันก็บอกว่าขึ้นบอกว่าอะไร การเชื่อมต่อ ผมก็มีไปซื้อสายมาใหม่อันนึงเนี่ยสายไฟฟ้าเนี่ยซื้อสายเชื่อมต่อสายไม่ดีมั้งซื้อสายมาอีก200บาท ก็เหมือนเดิมสุดท้ายไปให้พิจารณาก็ดูว่าโอ้ยไอหัวอ่านไม่อ่านเจ๊ง เจ๊งทำไงลงโปรแกรม2015ไปแล้วแล้วเอาตัวนี้เสียตังค์อีก แล้วก็นี่มาใช้ได้เดือนกว่าเกิดคอมแฮงน็อกอีท่าไหนก็ไม่รู้ต้องใส่โดนน็อก ก็ไม่ได้ดูหนังโป๊นะ คอมตัวนั้นไม่ได้ใช้อะไรเลย เอาไปมาปุ๊บ ผมไม่รู้เรื่องคอมให้เขาไปลงโปรแกรมมาใหม่เขาบอกกู้ได้กู้ได้แล้วก็คิดว่ากู้แล้วใช้ได้เลยเปล่าเลยกู้มาไม่ต้องมีอะไรอ่ะ กุญแจไขห้องประตูเข้าไปอีกซึ่งมันก็ต้องอยู่ที่คนลงไงเขามีตัวนั้นไว้ผมไม่มี และอย่างผมไม่ค่อยสนใจพวกนี้ไงมันผมก็คือผ่านมาผ่านไปเลยผมจะเอางานนี้งานเนื้อหลักผมในงานไอ้พวกเนี้ย นี่คืออย่างเงี้ยจะศึกษาจุดนี้ อันนี้ก็เป็นเกียร์ของ Opel Corsa ก็ จัดมา ผมพูดตรงๆครับคือเปลี่ยนคือเปลี่ยนซ่อมคือซ่อมคืออันไหนไม่ดีคือเปลี่ยนก็เปลี่ยน ไม่มีการหมกเม็ดผมไม่ชอบไม่ใช่นิสัยกำไรลูกนึงไม่กี่พันก็ช่างมันคือเราของงานมันจบ เขาก็อยากได้ดีเราก็อยากโชว์งานไปคือรับประกัน คือเปลี่ยนคือเปลี่ยนไม่ใช่มาบอกว่าถ้าถูกกว่านี้ได้ไหมอาจอยากได้ถูกให้ได้แต่ถามว่าถ้าถูกมาผมก็ลดปริมาณอะไรไปแต่ราคาเท่าเดิมคงที่คือผมต้องได้ส่วนของผม แต่คุณขอลดไปนั่นคือคุณลดส่วนอะไรของคุณไปแล้ว ผมให้ลดให้ได้ผมตี20,000ทั้งมือเดียวเลยได้แต่คือ งานตัวชิ้นนี้มันก็จะลดลงไป มันจะเป็นอย่างนั้นคือห้ามต่อ คือผมจะตีราคาแค่ว่าหักค่าไหลแล้วก็จะคือค่าแรงส่วนของผม ต้องได้ นั่นผมต้องได้เต็มอยู่แล้ว อะไรคุณขอลดคุณลดอะไรตัวเองผมก็ตัดอะไรไปบางชิ้นชิ้นที่ไหนใช้ได้ผมก็เอาผ้าคัดเก่าที่ใช้ได้มาใส่แทน นั่นก็ได้ของไม่ดีไป เขาถามผมไม่บอกก็ได้ว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็สิ่งบุ๊ก แต่คือคุณลดมาถามว่างานรับประกันก็ลดตามส่วนไป ถามว่าไอ้ปีนึงมันได้อยู่แล้วงานพวกนี้ ถามว่ามันเกินผมทำกะทำให้เหยียบใช้ยาวๆแบบ5 ปีเหมือนซื้อเกียร์ใหม่มา ออกรถมาจากใหม่ๆจากป้ายแดงจากศูนย์เงี้ยผมทำแบบนั้น มือใหม่นอกใหม่ในคือกิ๊กๆไปเลยทีเดียวจบไปเลย ตัดปัญหาไป ไม่ใช่ว่าเอ้ยมาทำไปแก้ไปอย่างเงี้ยนะแต่ปัญหาภาคหลังๆมาทำไมผมต้องเอาไอ้ตัวไอ้พวกนี้ ถามว่าเนี่ยมันจะเป็นไหมมันเนี่ยมันปัญหาบาง รถบางรุ่นมันต้องใช้พวกเนี้ย เข้าไป เชื่อมต่อไปตั้งค่าไป reset ไปล้างระบบใหม่ ซึ่งถ้าไม่ใช้ตัวนี้เราเข้าไม่ถึง บางรุ่นระบบ manual อ่ะมันทำได้แต่มันใช้เวลานานมันต้องอ้อมมันต้องพาเดินอ้อมเขาเงี้ย อ้อมอ้อมก็จะเข้ามาเจาะจุดกลางแต่อันนี้มือคือเข้าทางลัดขึ้นทางด่วนเลยปุ๊บถึงกล่องเลยถึงตัวแม่ไปเลยไม่ต้องมัวอะไรน้ำมันเราใช้ตัวนี้ควบคุมเปิดวาล์วทีละตัวปั๊บปั๊บปั๊บไฟฟ้าจบ ถ้าใช้รุ่นเก่าก็ต้องวิ่งจนกว่าแรงดันน้ำมันจะไปเกียร์นี้พอเต็มชุดนี้เอาไปชุดนี้ปุ๊บไปเป็น step กันมันนาน แล้วโอกาสเสี่ยงพลาดสูงคือกว่าจะไปถึงชุดสุดท้ายในภาคคัดใหม่แล้ว เพราะมันทำงานเป็นชุดเป็นชุดไง จับคู่จับคู่ไป นี่คือเหตุผลทำไมต้องมี ถามว่าผมอยากได้เลยเนี่ยผมเล่นไม่เป็นด้วย ไปนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยภาษาอังกฤษต่างหาก ต้องนั่งแปลปวดหัวแปลว่าอะไรวะแปลอะไรวะ เปิดดิกหาเงี้ยโอ้ผมไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แนว ผมชอบแบบว่าสัมผัสด้วยกาย ตามองกายสัมผัสได้ สมองคิดปรับปรุงแก้ไขเดี๋ยวผมทำอย่างนั้นตายผม แม่ไอ้ที่ว่านั่งพิมพ์กดจืด กดแค่เฟซก็พอละปวดหัววันๆอันนี้คือคร่าวๆอธิบายให้ฟังว่าเครื่องสแกน มันเป็นอย่างนี้มันมีหลายรุ่นนะอันนี้ผมมีแค่นี้ผมงบผมมีแค่นี้ แต่จริงๆผมมันมีเยอะกว่านี้ถ้าพูดถึงอะมีแสนก็หมดแสนอะ ถ้าตามมันจริงนะคือผมไม่เห่อผมไม่บ้าตามเขาหรอกผมเอาแค่อ่านได้ก็พอแต่การจริงผมใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวไอ้การจริงผู้ที่ผมไม่เอาแต่เขาเสนอมาอย่างเงี้ยตัวเนี้ยราคา1,000 กว่าบาทแต่ผมซื้อมา900อ่ะก็เอานี่ก็ใช้ได้นะ นี่อันนี้ก็ ตอนแรกเลยอันเนี้ย4,500พร้อมโน้ตบุ๊ก ผมก็เอาสุดท้ายใช้ไม่ได้พอไปลงโปรแกรมใหม่ปุ๊บเอาเสียตังค์แล้วนี่ใช้ไม่ได้ต้องซื้อตัวนี้ด้วย ก็เหมือนกับมัดมือเชือกไว้ก็โดนไปอีก7,000 กว่าบาท ไม่รวมโน้ตบุ๊กนะ ถ้ารวมโน้ตบุ๊กเลยเป็นกว่าบาท อันนู้นก็ทงเครื่องมือแล้วโน้ตบุ๊กมาโน้ตบุ๊กมือสองไงซื้อมามือสองเจอนี่ก้อนนึงหงายท้องเลย2,000 กว่าบาท แบตเตอรี่ ไม่เอาไม่ได้เพราะว่ามันบางครั้งการลงโปรแกรมมันต้องวิ่ง เอารถวิ่งลองแล้วผมจะลากสายไฟไปไงใช่ไหมครับมันก็ต้องใช้ตัวนี้ ปัญหามัน ก็เป็น step ไป ก็เล่าสู่กันฟังเนาะไม่มีอะไรก็วันนี้ก็คงต้อง หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ